อีกจุดหนึ่งครับที่ผ่านมารองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์กับทีมเศรษฐกิจพยายามเน้นย้ำเพื่อที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆเชิญชวนสนับสนุนให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในไทยรวมไปถึงการตั้ง International Headquarter หรือว่า IHQ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ข้ามประเทศ แล้ววันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับว่า แอร์เอเชีย จากมาเลเซียนี่แหละจะบินมาไทยมาตั้ง IHQ ที่ไทย
ค่ะในงาน Startup Thailand 2016 นี้นะคะคุณดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์พูดคุยเปิดเผยถึงเรื่องราวของ แอร์เอเชีย จากมาเลเซียที่จะเข้ามาขยายกิจการในไทยมากขึ้นค่ะโดยหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของ แอร์เอเชีย เบอร์ฮัตวันนี้คุณโทนี่เฟอร์นันเดส กล่าวว่ามีแผนจะจัดตั้งสำนักงานใหญ่ข้ามประเทศโดยมองไทยเป็น Aviation Hub หรือว่าศูนย์กลางการบินของอาเซียนเลยเพราะว่า location เราก็ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสเติบโตได้อีกมากจากอานิสงส์ของ
ครับ
AEC ที่เพิ่งเปิดขึ้นไปและจะมีการเดินทางติดต่อท่องเที่ยวมากขึ้นในอนาคตด้วยนอกจากนี้ แอร์เอเชีย เบอร์ฮัทยังสนใจจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของไทยด้วยซึ่งตอนนี้เขาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของมาเลเซียแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเข้ามาก็คือจดทะเบียนในทั้งสองตลาดหลักทรัพย์หรือที่เรียกว่า
ครับ
dual listing พร้อมกับจะร่วมลงทุนพัฒนาสนามบินภูมิภาคของไทยเช่นที่อู่ตะเภาและแสดงความสนใจจะร่วมมือเป็นพันธมิตรกับการบินไทยเพื่อเกื้อหนุนในบางส่วนธุรกิจที่การบินไทยยังขาดอยู่ค่ะ
ครับ
Thailand, I've mentioned kind of what I've said. I really believe, and having met Dr. Somkid, I have to say he's the best Deputy Prime Minister I've ever met. He's really quick. He really believes in entrepreneurs, which many governments fail to see. And I think you are the next generation in terms of generating more entrepreneurial value. And as I said, Thailand, I think, can be the center of economic growth and of spurring ASEAN, and that hence AirAsia is very committed and to look at investing in Thailand going forward.
ครับมิสเตอร์เฟอร์นันเดสนะครับผู้บริหารของแอร์เอเชียก็มองว่าอาเซียนเป็นภูมิภาคที่เป็นมิตรกับธุรกิจสตาร์ทอัพฐานภาษีก็ค่อนข้างเอื้อกับการทำธุรกิจสตาร์ทอัพตอนนี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างน่าตกใจทีเดียวในอาเซียน
ค่ะ
เน้นย้ำด้วยนะครับให้บริษัทให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์การพัฒนาเทคโนโลยีและที่ขาดไม่ได้คือสื่อโซเชียลมีเดียนี่แหละครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อต่อยอดธุรกิจให้ได้ครับ